อธิบายใหม่อีกรอบเมื่อวานเล่นเมื่อวานเราเปิดร้านอะไรนะใน CS:GO เปิดร้านอ่า
ก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่เกี๊ยวเคียสแอนด์เบน <laughs> มาเมื่อวานเล่นประมาณหกแมตช์ชนะแค่แมตช์เดียวก็คือเท่ากับว่าร้านเจ๊งไอ้เหี้ย
เราเปิดร้านบะหมี่ บะหมี่ <laughs> ขาดทุนนี้วันนี้วันนี้เรามาเปิดผัดไทยเราเราเซ้งร้านก๋วยเตี๋ยวทิ้งไปแล้ว
ลองยิงมันอ้าว
ราชูบี้ซูกาเบลียด
อ่อนไม้โอน
เอาวะเอาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวกูโดนไปเกตไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครยิงหลังกูวะ
เฮ้ยผมไม่มีปืนผมไม่มีปืนผมไม่มีปืน
พี่พี่พี่เบสอ่ะ
มีละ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 
แล้วกูเพิ่งโยนไป
ปืนอะไรยู เอ็ม พี ปะเอามา
ยู เอ็ม พี พี่เดี๋ยว ยู เอ็ม พี รอบแรก what the fuck
ชอบกูยิงโดนไปเป็น
กูทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยชอบเลย
เจ๊เขียน รอบต่อกูมีออฟเย้เฮ้ย
เจม เรากำลังเรากำลังจะตาย พี่เบนพี่เบน
เฮ้ย เอ็ม วีพี อ่ะ
ฟูบายฟูบาย
อ่ะมันโยนบอมให้กู
ฟูบาย ฟูบายเมง
ไปไปเอช็อตตามเขาที่คนเขาไป
เราผมโอ๊ย อ้า มันเจ็บแป๊บๆที่หัวใจ
อยู่เอลอง กู กันกูด้วย
ตรงเนี้ยข้างล่างในซี เดี๋ยวยิงง่ายจัดเลยเนี่ย พอได้ปืน เอส เอ็ม พี เป็นไงล่ะ ฮะกูเก่ง
เออมีหน้าอกขอดูหน้า
พี่ พี่ เนี่ย ยู เอ็ม พี อ่ะ
ตัวกูเป็นผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะทั้งคู่
ไม่เชื่อ
ไอ้ชี่นี่พูดมากกว่ายิงมากสักทีด้วยสัส
เฮ้ยยิงกู
พูดมาก
ไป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 แพนไปแพน
ระเบิดระเบิดระเบิด
แพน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 ดับบอมแพนดับบอมแพนเอลองแพนเอลองเอลองมุมนั้นมุมซ้ายสุดเออนั่นแหละไม่ไม่ไม่เกินเกินเกินข้างล่างข้างล่างเออนั่นแหละวะ
แพนแพนแพนลองแพนลองแพนลอง แพนลอง เออ
เฮีย ใจเย็นพี่ใจเย็นกั้นหายใจ กูบอกไอ้แพนดับมุมสุดกูหมายถึงมุมมุมซ้ายสุดอะที่ไม่ใช่มุมกล่องตรงนั้นอะไอ้เหี้ย
ไอ้
แล้วก็โดนแบบ
ไอ้
อย่างนั้นไอ้
มีไหมมีไหม
คลิกขวาคลิกขวาโดยการถือมีดใส่หลังพี่เบน
เอาดิวะ แตก ไอพี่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 มาดูข้างล่างดิ พี่พี่พี่ เดี๋ยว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 อย่าเดินเยี่ยมอย่าเดินเยี่ยมอย่าเดิน ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อยตามอืม
อ๋ำ
ไมไมคอลเลคชันนี้ เดี๋ยวผมจะเอามันตั้งแต่เอาเอาไป เดี๋ยวผมจะเก็บคอลเลคชันวิญญาณมันมาอยู่ในเอาผม
อือฮึ
ไม่ใช่ลืมซื้อสโมกเลยช่างแม่ง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันติดชื่อพวกมันมาด้วยวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ระหว่างว่างก็สลับมีดมาป๊อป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 
โอเค
บอมอยู่เนี่ย
มันไม่ได้
โอ้
เช็ดเช็ดเช็ดโรทแนล
เอาไปเอาไปนะบอมดรอปอยู่นี่บอมนี้ มันอยู่เนี่ยอยู่มุมเนี้ย สวยพี่ กลับมาดูระเบิดมา
ใช่ตรงมิดอะมีสองคน เดี๋ยวผมกลับไปดูระเบิดกัน
โอ้โห
อุ้ย
กระดกวางเงี้ย ไอ้ตัวผมเลยตอนนี้
อย่าวิ่ง
วันนี้วันนี้โอ้ย
ข้างไหนเข้าเอวะ
กระสุนกูหมดแป๊บนึงกู reload แป๊บนึงพี่
โอ้โหเหี้ย
อืมกระสุนเว้ย งานนี้วันที่กระสุนเว้ย
สวย
เอ้ยวันนี้
อ้าวระวังเดี๋ยว
เอ บีไอเอ บี ไอสังหารบนแมท
เตะบอลรอแล้วพี่เบนพี่เบนพี่เบน เย้
ครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ
โอ้
เลี้ยงไปไกลมาก
อืม อืมไม่อยากจะเชื่อครับผมโอ้โหเชลซีตอนนี้เชลซีจะได้แชมป์แล้วนะไปเลยมาทำไม
ไปต่อครับจังหวะนี้จะเข้าโกลแล้วจะเข้าโกลแล้ว
มาแล้วเอ้ย เหี้ยอะไรวะตกใจหมดไอ้เหี้ย เฮ้ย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 นินจาพม่าไอ้เหี้ย ฟ้ามันนินจาพม่าไอ้เหี้ย ฟ้านินจาพม่าหน่วยรบพิเศษนินจาดำ
ครับโดนยิงเป็น มันมอมันมอ
กูไม่ต้องทำอะไรแล้วไอ้เหี้ยตอนนั้นอะ กูโดนแฟดซีด
เข็มฉีดยาเข็มฉีดยาซิโนฟาร์ม
โดนพี่เอาใหม่
เฮ้ยไม่ตาย
โดนค่ะ
ยา เอาเข็มฉีดยายิงมันเข็มฉีดยาซิโนฟาร์ม
พี่เบนซ์มึงฉีดแรงเกินกูกระจุยเลยเหี้ย
แรงไป เข็มทะลุปอดลัสบีไกส์ลัสบี อี
อะไรวะ ข้างบน
อื
โอ้มึง
ม
ไอ้เหี้ย